อีพีสอง อาโปจะเทวะปฐวีจะเตโชวาโยตัทธากะมุมวัลุนาวัลุนาเทวะสมโมจยะสสัตตาเมตตากรุณากายกาอกุเทวายะสัตสีโนทัศเตเตทัตทะกายะาสเพนนะตะวินิโนที่มันโตชิติมันโตนะมันโตยะสัตสีโนมัทธมนาพิกมุงพิกุนังจิตมิเตงวะนางเป็นทูจะเทวาสารีจเตสมาจะทุเวยะมาจะทัสสุวินิสาเทวาจะทามกูบุลกิตาสุยะสุวินิสาเทวาสุยะมกูบุลกิตาณัคตานิบุลกิตาวาคุมันทวะลาหะกาวัตุนังวัสโวเสดโถสกโกปะคะปุรินททททโเเตต กาจยสะเพนนั่ะแต่ว่านโนอีที่มันโตติมันโตนังตัวยติโนมาถ้ามนาพี่กระมุนพี่คนางติไม่ติว่นางถ้าคูสาูดเทวราชลามาคิดติกยวรว่า อริถกาจัลรสชาจะอุมมาผูพันิพาสิโนวัาร้นะตถาธรรมาจัจจุตตาจัณฑะชกาสุรยยลุกิลาาคัวคูวาสาวเนติโนถ้าเตเตถ้ากายาสเพนันตวานิโนที่มัโตชุติมันโตนั่นมันโตสัตติโนมาท่านาพี่กมงพีุ่นังดี๋ยงว่านางสัมมานามหาสัมมานามนุสัมนสุตตมะกิาปทุติกาคู่อาคูว่าสาวาเัติโนถ้าเตเตถ้าตากายาสเพนันตวันิโนที่มันโตชุติมันโตนั่นมันโตสัตติโนมาทานาพิกมงพีุ่นัง มิติงบ้านาสุขากลุมหาลรนางอูไวคขานัสหะโอกาก้ไคหาปคไอูเทว้จากขณะกฐมตตาหะละามิสกาแต่ยสติโนอถนายางาคาปชนโนเดืทิสอพิวัสติถ้าเตเตให้มกายาสเพนนะต่ว่านิโนอีที่มันโตชุติมันโตันะมันโตยสติโนมันทำมนาพิกมุพิกรนางมิติงบะานาง เขมยดุิตายามากระทักยะตัดินโน้มิตกาลมสิทาินมาต่อวันนิมานะละติอาคุอกุปลนิมิตาทัศเตระตากายาตเพนานตตวันนิโนอิทีมันโตจุติมันโตวนนันโตยัตินโมาามนพี่กมุงพี่กนังม่ตงว่านาง ขันเทตเทวะนิกายะตะเพนานะตะวะนิโนน้มันวะเยนะอาการจุงเยจันเยสติตตาสหะปวุทธะชาติมักิลังอุคตินะมานตะวังทักษิมุขตตะลังนาคังจันหะวะอสิตาติตังสุภัมมาปะละมัตโตจับบุตรตายที่มัโตสหะท่นังกุมโลติโตจักคกไปฆ่าสิมิติงวะนางสหะสุพัมมาโลกิมังมหาพัมมาพิติสถติอุปปัโนจุติมัโตพิจมะกายโยยะสติโตทัศนตฐานอิสลาคูปเจกาวะตะวะติโนเตสันจะมัตโตอาคางริโตปะริวาลิโต เอกสเพย์พิกันเตสินเทเทเวสพันมะเกมาลเซนาพิกมิกประสากันหัสามันที่ยัง เอถาคันหาถาพันท่าถาลาเคนั่งพันท่นมัสสุวะสมัญตาปิวลาเลถามาวมุจจิถาโกจีนังอิติตถาหามหาเสนาการหาเสนาอภัยสัยปานิณาตะลัมมหัจจัสลังกตวานะเวราวังยะถาปวุสโกเมโกธนะยันโตสวิจุโกตถาโสปจุราวติสังขุโวอสิยงวะเซจันจัตสภังอภิญญายาววะกิตตวานะจักรุมาตโตมันตยิสตัตถาสาวกเกศเสนละเตมะละเสนาภิกันตาเตวิชานณธาภิกขโวเตจะอัตอตปะมะกะลุงสุตตวะพุทธัสสะสันางวิตาลาเกหิปะกะมุงเนตังกรม ปีเฉยุงสเพวิชิตตัสังคามาพยาติใจยสัตติโนโมทันติสหพูเตหิขวากคาเตกเนตุตาติปวสดจุลชัยยะปะละกอนนาโมเมพุทธเตชะสาละตันะตยะธรรมิกต สิทิปสิทธิปสิเทวานารายะปลายลเมีสุลาสิทธิพมาจะอินทาจัจตสุโลกะคัมภีรักขกาสมุทาปุตุงคังคาจะสัพพมาชยยะปสิทธิพวันตุเตชยยะชยยะธทรณิทรณีิอุทธิอุทะทีนัตินัตินัทีชยยะชยยะขะลตนละนิสัยนิไลสัยสินะเมรุราชพระโนราชีชยยะชยยะคัมภีรละโสมพีนาคินทะนาคีปิจัจจพุตตะกาลี ชยะชายะทุนิมิตาโลคีชยะชายะสิงคีสุธาธาณมุขชาชายะชายะวโรณณมุขสัตตาชยะชยะจำปาที่นาคคุลละคันทกชายะชยะขัชฌคนณตุลงสุกาละผู้ชงสีหะพยาคทีปาชยะชายะวโรณณมุขยาตาคิตะคิตะเสนารีปุณะสุทธินอรดีชายะชายะสุขาสุขาชีวีชายะชายะลัณีิตะเลสคาสุชัยยะชายะชายะ เลระณีสารตินสทธาชยาชยามังกราตลัญยาพระว่าเคชยาชยาพุรุณะยะเคชยาชยะลักกัสเสสุลักผู้ชาเตชาชยาชยาพัมเบนทะคนาชยาชยาราชาทิราชัดชายชยาชยะปัตะบิงตับพังชยะชยะอรหันตาปัเจกับพุทธสาวังชยาชยะมเหสุโรหะโรฮินเทวาชยาชยะพัมมาสุลโคชยาชยานาโกวิลุนนาโกวิลุปะโคจันทิมาลวิ อินโทจะเวนตโยจะกุเวโลวะลุโนปิจะอคิวโยจะปาจุนโหกุมาโลทัตตะลัทธโกอธารสมหาเทวสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสินโนสาวกัสสาชยะลโมพระวันตุเตชัยอะธรรมโมจะสังโฆจะทสสะปาโลจะชัยยะกลงเอเตนะชัยยะเตเนะชัยยะตุถิพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเนะหุตุเตชัยยะมังคลัง ชายโยปิพุ้ทัสสะสริมตุอิยัมมาลสัจจปปะปิมตุปะลาชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาภะมะคณามเฮสีโนชายโยปิพุ้ทัสสะสริมตุอิยัมมาลสัจจปปะปิมตุปะลาชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสินะคณามเฮสีโนชายโยปิพุ้ทัสสะสริมตุอิยัมมาลสัจจปปะปิมตุปะลาชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาเทวคณามเฮสีโนชายโยปิพุ้ทัสสะสริมตุอิยัมมาลสัจจปปะปิมตุปะลาชโย โอโคสยามพรที่มันเตปอโมทิตาชยะตถาสุปนาคณาไม่เ้สีโนชโยปีพุทธศัตริริมาตัวยังมรัสสจปะปีมาตัวปราชโยโอโคสยามพรที่มันเตปอโมทิตาชยะตถานะคะาคณาไม่เหตีโนชโยปีพุทธศาสสิริมาตัวยังมรัสสจปะปีมาตัวปราชโยโอโคสยามพรที่มันเตปอโมทิตาชยะตถาสัพพมาคณาไม่เหติโนชัยันตโพทิยามมเลสกัายานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังวิทยโยหกหิชยสุชยมังะเลอ์ปารชีตตะปาลังเกสิสิทธะทวิโมกขเลอภิเศเกสัพพะพุทธนังขัาพตัวมโมทติสุนักตังสุมังขลังสุปะพตังสุหุติตังสุขโนสุมุโตจัสุยิทังพะมะจาริสุ ประเขีนังกายะกรรมังวาจากรรมังประเทศขีนังประเทขีนังมโนกรรมังปนิทิเตประเทศขีนาประเทศขีนานิกะตะวานะรพันตเตประเทศขีเนเตอัทธะรัฐาสุขิตาวิรุณหาพุทธะสัจเนโลคาสุขิตาโมตัสหาสเปหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเรวะสมิงธะเนอธิคตาธิคายุกาสัทธาโมตุสุขิตาโมตุสภาวะธาลักขันตุสภาวะสัตตานังลักขันตุชินาจัตตะนังยากาติปัฏฐานเตสังสเพปุเรนตุมโนระฐา ยุตากะเลปะวะสันตุวัสังวัสาวะลาหะกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจักสัพพาากายาสุขังจิตตาสุขังอระหังสุยะทาละหังบทสวดธรรมะนิยามาสุตัง เอวเมตตังเอกังตมะยังภะกวาสาวัติยังวิหารติเชตวะเนยานาเปพินทิกขะอาลเมตตะลักโผภะกวะพิคุอัมันเตสิพิขเวติพะทันเตติเตวิคุภะกวโตปัจจตโตจงภะกวาเอตตาโวจะอุปทาวาพิขเวตตาทักตานังอนุปทาวาตาทักตานังติตาวะตาทัตุธรรมะทิตาตาธรรมะนิยามตาสเีสังฆาลานิจเตตังตาทักตูตภิสัมพุชติภิสมนติภิสัมพุชตวามิสมนตวะจิตคติเทติติปัญญาเปติปัตถะปติวิวาติวิภะชติอุต นิกรโลติสเพสังคาลายนิจติอุปทาวาภิกขเวตธาคตานังนุปทาวาตธาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสเพสังคาลัทุขติตังตธาคตัวภิสัมพุจติติภิสมเมติอภิสัมพุจิตวะภิกมเมตตาจิกคติเทเสติปัญญาปติปัฏฐานปติวิวาลติวิภัชติอุตานิกรโลติสเพสังคาลายทุกคติอุปทาวาภิกขเวตธาคตานังนุปทาวาตธาคตานังติตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสะเพธรรมานัตติติตัง ตหากตัอพิสัมพูชติภิสมินติภิสัมพูชิตาวาพิสมนตวาอจิคติเทเตติปัญญาเปติปัะฐเปติวิวัลติวิภัชติอุตจานิกโรติสะเพรรมานาณตาติอิทธามโวจพักว่าอัตตะมนาเตพิคูข้ากว่าโตพาสิตังอภินทุนติบทสวดพระเทกรัตตาถา อติตังนานวาข้าเมยะนับปฏิกังเคอานาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพูดถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยังัติตังไปหีนันตังอัปตังจากอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิธามะนุรุหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่งคอนแคลนเขาควรพ่อพูนอาการเช่นนั้นไว้อจวกกิมาตปังโธ ย่าเมื่อรางจเวความเปียนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้นพ่กนี้น้หินโนสงังคาลานนาันตนะมหาตีหน้ามัจุนาเพราะการแัดเปลี่ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสียนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหะลิมาตาปิงหัลตมะตันทิตังตังเวพระเทกระตตัวติท่านตวจิกกเตมุนีมุนีผู้สงบ,บย่อมเกาเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แมน้นเพียงราตีเดียวก็น่าชม